ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ไม่มีใครอยากเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้วงการฟุตบอลในยุคเก่าก่อน หรือหากเจาะจงให้ใกล้ๆและเห็นภาพ ผมจะขอลองยกเอาช่วงยุคทศวรรษที่ เก้าสิบ มาเป็นกรณีศึกษา เราจะสังเกตเห็นว่าหนึ่งในตำแหน่งการเล่นที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับสโมสรฟุตบอลอย่างมาก ก็คือตำแหน่งกองหน้าครับ ย้อนกลับไปในช่วงยุค เก้าสิบ ฟุตบอลยังไม่ได้ซับซ้อนมากเท่าปัจจุบัน กองหน้าหมายเลข เก้า เราเข้าใจทันทีว่าผู้เล่นที่สวมบทบาทนี้จะมีจุดเด่นชัดเจนอยู่ที่การถล่มประตู โดยไม่ต้องสนใจหน้าที่อื่น เพราะแค่การถล่มประตูได้มากมาย ก็เท่ากับว่าคุณได้สอบผ่านแล้วกับการเป็นกองหน้านั่นเอง ผู้เล่นอย่างกาเบรียล บาติสตูต้า อลันเชลเลอร์ ชองปีแอร์ปาแปง หรือดันแคนเฟอร์กูสัน คือภาพที่แจ่มชัดในความทรงจำของแฟนบอลยุคนั้น จากประสิทธิภาพการถล่มประตูได้อย่างมากมายเป็นกอบเป็นกำ โดยรายละเอียดในการเล่นอาจจะไม่จำเป็นต้องสวยงาม แต่ทดแทนด้วยสัญชาตญาณการยิงที่ยอดเยี่ยม และการยืนค้ำในแนวหน้าด้วยความแข็งแกร่ง แต่ทีนี้ครับ ท่านผู้ชมลองหมุนเข็มนาฬิกา เดินหน้าจากยุค เก้าสิบ มาที่ช่วงเวลาปัจจุบัน เราจะพบได้ว่าวิวัฒนาการของเกมการแข่งขันนั้น มีความลึกลับเป็นศาสตร์ที่ซับซ้อนมากขึ้น มันจึงเรียกร้องให้นักฟุตบอลสมัยนี้จำเป็นต้องมี skill การเล่นที่ครบเครื่องรอบด้าน มากกว่าจะเก่งเฉพาะแค่ด้านใดด้านหนึ่ง มันจึงทำให้ผู้เล่นประเภทกองหน้าตัวเป้า ที่มีหน้าที่ยืนค้ำในแดนหน้า รอจังหวะการเข้าทำประตู ด้วยสัญชาตญาณการล่าตะข่ายในแบบฉบับของกาเบรียล บาติสตูต้าหรืออลันเชลเลอร์ เริ่มหาได้น้อยลง แต่จะถามว่ามันหายสาบสูญไปเลยไหมคำตอบก็คือมันไม่ได้หายไปไหนครับ แต่มันมีจำนวนลดน้อยลงมากกว่า เพราะในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา วงการฟุตบอลคุ้นชินอยู่กับดาวยิงประเภทลิโอเนลเมสซี่ และคริสเตียโนโรนัลโด ที่ทำได้มากกว่าแค่การยืนรอบอลจากการเปิดป้อนของตัวทำเกมเพียงอย่างเดียว และมันก็ส่งผลให้เด็กในยุคหลังๆมานี้ครับ มักอยากจะโตมาเป็นผู้เล่นอย่างคริสเตียโนโรนัลโดหรือว่าเมสซี่ มากกว่าจะฝันว่าตัวเองอยากโตมาเป็นกองหน้าตัวเป้าอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นั่นเอง ยุคปัจจุบันครับ เวลามีนักเตะดาวรุ่งที่พุ่งขึ้นมาจรัสแสงในวงการสักคน เราจะไม่ได้ยินสื่อตั้งฉายาให้กับพวกเขาเหล่านั้นว่าเป็น new บาติสตูต้า new อลันเชลเลอร์ new อินซากี้ หากแต่เราจะพบว่าเด็กๆเหล่านั้นมักจะถูกปักป้ายว่าเป็น new เมสซี่บ้างละ new โรนัลโดบ้างละหรือ new เฟอร์มิโนซะมากกว่า แต่ทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปครับ เมื่อโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ประกาศศักดาในการพาเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกถลิงบัลลังก์แชมป์ยุโรปสมัยที่ หก โดยในปัจจุบันครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มีอายุ สามสิบสอง ปี และเป็นผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าประเภท striker หรือแปลให้ตรงตัวก็คือประเภทกองหน้าในแบบฉบับดาวยิงอย่างแท้จริง อย่างเช่นที่กาเบรียลบาติสตูต้าหรืออลันเชลเลอร์เคยเป็นมาก่อน จุดแข็งของกองหน้าประเภทนี้ครับ คือมีความหนาของร่างกาย พร้อมจะเบียดบี้ปะทะกับกองหลังคู่แข่งได้อย่างไม่เสียเปรียบ และที่สำคัญที่สุดก็คือ สัญชาตญาณการล่าตะข่าย ที่ไม่ต่างอะไรกับฉลามได้กลิ่นคาวเลือด นับตั้งแต่ที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ผลัดเสื้อจากค่ายเสือเหลืองมาเป็นเสือใต้เมื่อปี สองพันสิบ สิบสี่ ดาวยิงจากโปแลนด์คนนี้ครับมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูให้กับทั้งทีมชาติและบาเยิร์นมิวนิกที่สูงถึง ศูนย์จุดเก้าสี่ ลูกต่อเกม ซึ่งตัวเลขสถิติตรงจุดนี้ครับมีการรวบรวมและพบว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มีตัวเลขตรงจุดนี้เป็นรองแค่เพียงคีเลียนเอ็มบัปเป้หัวหอกวัยรุ่นจากสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงในลีกเอิงฝรั่งเศสเท่านั้น แต่ทว่าสิ่งที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เหนือกว่า ก็คือว่าหากนำเอาค่าสัมประสิทธิ์ความยากง่ายของลีกเยอรมันกับลีกฝรั่งเศสมาเทียบกัน ก็จะพบว่าลีกเยอรมันนั้นมีความยากมากกว่า อันหมายถึงว่าบุนเดสลีกานั้นนะครับมีการแข่งขันที่สูงและเข้มข้นกว่าลีกฝรั่งเศสนั่นเอง ในขณะเดียวกันครับฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มีตัวเลขการยิงประตูรวมทุกรายการสูงถึง ห้าสิบห้า ประตู แบ่งเป็นในบุนเดสลีกา สามสิบสี่ ลูก ซึ่งจากทั้งหมด สามสิบสี่ ลูกนะครับที่หัวหอกชาวโปแลนด์คนนี้ทำได้ในเกมลีกมีมากถึง สิบสอง ลูก ที่เรียกได้ว่าเป็นประตูที่ตัดสินเกม หรือ match winner ซึ่งนี่คือข้อมูลที่มีการยืนยันได้จากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของบุนเดสลีกาที่ได้มีการเก็บข้อมูลเอาไว้ จุดแข็งของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ผู้ที่ได้รับฉายาว่าเป็นเอียนรัสแห่งโปแลนด์ก็คือสัญชาตญาณในกรอบเขตโทษที่พร้อมจะขย่ำเหยื่อทุกครั้งที่เขามองเห็นโอกาส แถมตัวเขาเองครับยังเป็นผู้เล่นประเภทที่มีความสามารถในการยิงประตูได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวารวมถึงส่วนสูง หก ฟุต กับร่างกายที่แน่นหนาบึกบึนทำให้เขาเล่นลูกกลางอากาศได้ดี และมีทักษะการเก็บบอลไว้กับตัวที่หาคู่แข่งคนไหนมาแย่งบอลได้ยาก ย้อนกลับไปในเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ไบเยิร์นมิวนิกพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงแน่นอนว่าประตูตัดสินชัยชนะของเกมมันเกิดขึ้นจากลูกโหม่งของคิงเล่โกมอง แต่ถ้าท่านผู้ชมนะครับลองคุยไปในรายละเอียดจะพบว่าความแตกต่างที่ชัดเจนและมันส่งผลกับรูปเกมที่เกิดขึ้น ก็คือการที่ทีมจากฝรั่งเศสไม่มีกองหน้าตัวเป้าในการคอยยืนค้ำในแดนหน้า เหมือนที่บาเยิร์นมิวนิกนั้นนะครับมีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่ทำหน้าที่ดังกล่าวในการยืนปักหลักในแดนหน้าของเสือใต้ก้าวเดินบนเส้นทางสายลูกหนังของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นั้นนะครับมีความน่าชื่นชมอย่างมากหากคุณไล่ย้อนไปดูด้วยเพราะว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ด้านฟุตบอลที่พระเจ้าบรรจงติดตั้งให้ที่ทั้งสองเท้าเหมือนอย่างลิโอเนลเมสซี่เขาเริ่มต้นเล่นฟุตบอลอาชีพครั้งแรกตอนอายุ สิบเจ็ด ปีกับทีมโนเนมในบ้านเกิดที่มีชื่อว่าเดลต้าวอร์ซอจนกระทั่งถึงอายุ ยี่สิบสอง ปี ตัวเขาเองก็แทบจะไม่เคยได้รับการจับตามองจากทีมใดเลย และมีสถิติเคยถูกเรียกติดทีมชาติโปแลนด์รุ่นอายุ สิบเก้า ปีเพียงแค่ครั้งเดียว เหตุผลสำคัญครับที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แทบไม่เคยได้รับความสนใจจากบรรดาโค้ชหรือแมวมอง และสาเหตุหลักก็คือการที่เขาเป็นผู้เล่นกองหน้าที่ถูกระบุว่าไม่มีความครบเครื่องตามสมัยนิยม แจกแจงให้เห็นภาพชัดเจนก็คือคำว่าสมัยนิยมก็คือเลวานดอฟสกี้ไม่ใช่กองหน้าประเภทที่ทำประโยชน์ได้หลากหลาย เหมือนเช่นที่เทรนด์ของวงการฟุตบอลทั่วโลกกำลังก้าวเดินไปนั่นเองครับ โอกาสครั้งใหญ่ในชีวิตของเลวานดอฟสกี้ได้เข้ามาถึงพร้อมกับบทพิสูจน์ความแข็งแกร่งของหัวใจ จากการที่สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทาบทามเขาเข้ามาร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบ เรื่องของตัวสโมสรนั้นไม่เป็นปัญหา แต่ปัญหาก็คือการที่เขาเป็นหน่อเนื้อชาวโปแลนด์ ชาติซึ่งมักจะโดนดูถูกเสมอว่าไปทำมาหากินในต่างแดน ในวันที่ผมเดินทางไปเยอรมัน ผมรู้สึกว่ามันเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต ผมรู้ตัวดีว่าผมไม่ได้มาจากประเทศที่คนให้การยอมรับ ผมรู้ดีว่าสายตาของคนอื่น มักจะดูถูกพวกเราชาวโปแลนด์เสมอ หากนึกภาพไม่ออกครับ ว่าคนโปแลนด์เวลาออกไปทำมาหากินต่างแดนต้องเผชิญกับอะไร ให้เราลองสมมุตินะครับว่าเราเป็นคนเมียนมาซึ่งเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทย และโดนสายตาดูหมิ่น เหยียดหยามจากเจ้าของประเทศว่าเป็นต่างด้าวมาอาศัยแผ่นดินทำกิน มันคงเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้คือตัวอย่าง ทางตัวเทพฟุตบอลไม่ได้ส่งเสริมให้ใครเหยียดเชื้อชาติกันนะครับ และสิ่งสำคัญที่สร้างให้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นั้นนะครับก้าวมาจนถึงวันนี้ได้ ก็คือการเปิดใจให้พร้อมเรียนรู้ทุกบทเรียนที่เข้ามาในชีวิต ความเป็นมืออาชีพของเลวานดอฟสกี้ทำให้เป๊ป กัวร์ดิโอลาถึงกับกล่าวชื่นชมสมัยร่วมงานกันว่า เขาเป็นผู้เล่นที่อุดมไปด้วยทัศนคติความเป็นมืออาชีพที่สูงมาก เขาจะไม่พาตัวเองให้ไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงที่จะทำลายอาชีพของเขา เขาจะดูแลร่างกายของตนเอง ให้พร้อมที่จะทำงานที่เขารักอยู่เสมอ ยิ่งการได้ร่วมงานกับยอดกุนซือหลายต่อหลายคน ไม่ว่าจะเป็นเจอร์เก้นคล็อปสมัยอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รวมถึงจุ๊บไฮเกต เป๊ป กัวร์ดิโอลา และคาร์โล อันเชลอตติ ที่บาเยิร์นมิวนิก และปัจจุบันครับ นั่นก็คือฮันซี่ฟลิก ที่ทำให้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ได้เรียนรู้อะไรต่างๆ มากมาย จากแนวทางที่แตกต่างกัน เจอร์เก้นคล็อปสอนผมว่ากองหน้าต้องสามารถทำอะไรได้มากกว่าแค่การยิงประตู เป๊ป กัวร์ดิโอลาได้สอนวิธีการยืนตำแหน่ง เพื่อหลอกล่อกองหลังคู่แข่งให้หลุดพ้นจากพื้นที่ประจำการ ขณะที่คาร์โล อันเชลอตติโดดเด่นเรื่องจิตวิทยา ส่วนจุ๊บไฮเกตมีบุญคุณกับผม ในเรื่องการสอนเรื่องความเคร่งครัด ในวินัยและความประพฤติ ทั้งหมดเหล่านั้นครับ คือเบ้าหลอมที่สร้างให้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าประเภทสไตรเกอร์ ซึ่งเพียบพร้อมไปด้วยความสามารถที่นับวันครับ จะหาได้ยากในวงการฟุตบอลสมัยใหม่ หากเปรียบไปแล้วครับ กองหน้าอย่างกาเบรียล บาติสตูต้าหรืออลันเชลเลอร์ ก็ไม่ต่างอะไรกับการเล่นแผนโบราณโบราณอย่าง สี่ สี่ สอง ที่นับวันครับ จะหาทีมที่นำมาใช้ได้ยากขึ้นทุกที แต่ถึงกระนั้นครับ มันก็ไม่ได้หายสาบสูญตายจากเราไปไหน มันยังคงหลบมุมรอเวลาที่จะกลับมารันวงการอีกครั้งหนึ่ง เหมือนเช่นต่อจากนี้ครับ เราอาจจะได้เห็นดาวรุ่งฝีเท้าที่โดดเด่นสักคนหนึ่งในตำแหน่งกองหน้า ที่ก้าวขึ้นมาและโดนแปะยี่ห้อว่าเป็นนิวเลวานดอฟสกี้เพิ่มมากขึ้น ยิ่งเวลานี้ครับ วงการฟุตบอลกำลังก้าวสู่ยุคเปลี่ยนผ่าน ที่ลิโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดกำลังนับถอยหลังกับเส้นทางสายฟุตบอลเข้าไปทุกที แล้วบางทีครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อาจจะกลายเป็นหัวหอกนำเทรนของประเภทกองหน้าสไตรเกอร์ ให้กลับมารันวงการอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อถึงวันนั้นครับคำว่าไม่มีใครอยากเป็นเลวานดอฟสกี้ก็จะถูกแปรเปลี่ยนเป็นมีเด็กหลายคนที่บอกว่าผมอยากจะโตมาเป็นเลวานดอฟสกี้กันมากขึ้นครับ ขอขอบพระคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ สวัสดีครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหน ขอบคุณที่กด subscribe ให้กับตัวเทพฟุตบอลครับ